ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ Ajex Gamer และแน่นอนครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Cabal Infinite Combo นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดในส่วนของสิ่งที่เราควรจะทำในช่วงนี้เลยนะ ก็จะเป็นการลงดันนะครับ ลงดันหาของนะครับ แล้วก็หา ตัวอักษรต่างๆนะ มาแลกกล่องเพื่อที่จะเอาของไปใช้ในช่วงอ่า โอ บี ที นะครับ สำหรับการลงดันหาของเนี่ยก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็คือการ เป็นการ auto นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ auto ดันหรือว่าการ เก็บของนะครับ แล้วก็ auto ย่อยของอะไรพวกนี้นะครับ ทุกสิ่งสำคัญหมดเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ๆเลยนะครับ อาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันทำยังไงมันใช้ยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูสักหน่อยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปที่เมนูก่อนเลย อ่ะหลังจากนั้นเรากดไปที่การตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการ auto กันก่อนละกันนะครับสำหรับการ auto นะครับ อันแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของการ battle นะ สำหรับจุดยืนนะครับ จุดยืน วิสาทนะครับของผมก็ตั้งเป็นจุดยืนปัจจุบันนะครับ ไม่ต้องวิ่งไปไหนไกลนะ เพราะว่าผมสายยิงไกลอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครตีใกล้นะครับ ก็ตั้งเป็นระยะ ไกลหรือว่าไม่จำกัดพวกนี้นะ อ่าสำหรับตัวผมเองผมตั้งจุดปัจจุบันเนาะ แล้วก็ เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของ Auto เอส พี อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเกจอ่าเกจสีเหลืองๆเนี่ยเอาไว้สำหรับแปลงร่างเนี่ยนะครับ อ่ะผมตั้งไว้ที่ หนึ่งหมื่น ละกัน หนึ่งหมื่น ก็น่าจะ สองขีดนะอ่าน่าจะสองขีด ต่อไปก็จะเป็นเลือดนะครับอ่าอันนี้เป็น เอช พี เป็นเลือดนะ ผมตั้งไว้ประมาณเจ็ดสิบแล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกัน เอ็ม พี มานาเจ็ดสิบ เหมือนกันนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานมอไซค์นะ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับสำหรับการเรียกใช้มอไซค์อัตโนมัตินะครับ ถ้าเราเดินไกลๆหน่อยนะครับ เขาก็จะขึ้นมอไซค์โดยอัตโนมัติ ถ้าเราเปิดไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นการลงดันหรือว่า เดินตามแมปต่างๆนะครับ อ่า เขาก็จะขับมอไซค์ขึ้นมอไซค์ให้ทันทีเลยนะ อันนี้ก็ถ้าใครไม่ชอบก็ปิดไว้นะครับ แต่ว่าผมก็เปิดไว้ตลอดนั่นแหละนะ ง่ายดีสำหรับการทำ quest หรือว่าการลงดันเนาะ อ่ะสำหรับอันแรกก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการเก็บของเนาะ อันที่สองมานะครับ อันที่สองก็เป็นในส่วนของการเก็บของตรงนี้นะ ผมตั้งเก็บหมดเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้อะไร ช่วงนี้มันมี อ่า ให้เราเก็บของมาย่อยแล้วก็ยัดสมุดใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเก็บมาให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้หรือว่าช่วงเล่นจริงนะครับ เก็บมาให้หมดเลยทุกอย่างนะ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยเลือกย่อยเอานะครับ หน้านี้จำไว้ ตั้งเก็บให้หมดทุกอย่างนะอ่าเก็บให้หมดทุกอย่าง ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการย่อยแล้วเนี่ย สำหรับการย่อยของนะ เขาถามว่าเราต้องการที่จะย่อยอันไหนบ้างนะครับ สำหรับผมนะ อ่า Epic Option เนี่ย ผมเลือกย่อยหมดเลยนะครับอ่าย่อยหมดเลย แล้วก็พวกมีรูไม่มีรูเนี่ย ผมก็ตั้งเป็น อ่า no slot พวก Epic Non เนี่ย no slot กับหนึ่ง slot ผมตั้งย่อยหมดเลยนะครับ อ่าตั้งย่อยไป เนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นแอมเป็น อ่าพาท่านอะไรต่างๆ ผมตั้ง ย่อยหมดเลย นะ ถ้าไม่มีรูกับหนึ่งรูเนี่ยนะครับ ตั้งย่อยไปหมดเลย สำหรับของพวกนี้ มัน เพราะว่ามันมันจะมีไอ้นี่อยู่นะ เนี่ยตรงเนี้ยทุกคนเห็นไหม เห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้เขาบอกว่าไม่รวมการแยกอัตโนมัติ เมื่อมีตัวเลือกสล็อตอยู่ ตัวเลือกสล็อตก็คือ อ่า ถ้าเป็นของที่มันถูกยัดมาในรูอ่ะ อ่า มันจะไม่แยกนะครับ แต่ถ้าเราปิดไว้เนี่ย มันจะแยก ถ้าเรา drop ของชิ้นหนึ่งมาแล้วมีอะไรยัดมาในรูเนี่ย ถ้าเราปิดไว้เนี่ย มันแยกหมดนะ มันย่อยหมด แต่ถ้าเราเปิดไว้เนี่ย มันจะไม่แยก ถ้าเราเปิดไว้มันจะไม่แยก ไม่ว่าจะเป็น อ่า พวกชุด แอม สิบสี่ อะไรพวกเนี้ย นะ ไม่แยกนะ อ่า ถึงแม้เราเลือกหนึ่งสล็อตก็จริง แต่ว่าถ้ามันมีออฟที่ยัดเข้ามา มันจะไม่แยก มันจะไม่ย่อย โอเคไหม ทุกคนต้องเปิดไว้นะ อ่ะ แล้วก็ สำหรับการย่อยของต่อไป สำหรับการย่อยของ Accessory พวกนี้นะครับ พวกหู แหวน สร้อย กำไล เข็มขัด พวกนี้นะครับ ของผม ยังไม่ย่อยนะ ช่วงนี้ยังไม่ย่อย เพราะว่า เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้หรือว่าเล่นจริงนะครับ ผมจะไม่ย่อย เพราะว่า ผมเก็บไว้ยัดสมุด ผมขอเอาเป็นการยัดสมุดเต็มก่อน แล้วค่อยย่อย ยัดสมุดเต็มก่อน หนึ่ง สอง ถ้ายัดสมุดเต็มแล้ว เก็บไว้ไปวางขาย ถ้าวางขายแล้วไม่มีราคา อันนั้น ย่อยทิ้งนะครับ อันนั้นค่อยมาตั้งย่อย ส่วนช่วงแรกๆเนี่ย ไม่ต้องนะครับ อ่า ส่วนช่วงแรกๆไม่ต้อง นี่นะครับ ไม่ย่อยสักอันนะ ถ้าใครต้องการย่อยนะครับ ติ๊กถูกได้เลยนะครับ อันไหนที่ไม่ติ๊กถูกแสดงว่าไม่ต้องการย่อยเนาะ โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ การย่อยของเนาะ ง่ายๆเลยนะครับ เก็บของเก็บมาให้หมด เก็บทุกอย่างนะครับ แล้วเรามาเลือกย่อยเอา เราต้องการที่จะย่อยอันไหน เราติ๊กถูกอันนั้น นี่ง่ายๆเลยนะครับ อ่า มันก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับการเก็บของแล้วก็ย่อยของ ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ หรือว่า อ่า ผู้เล่นเก่านะครับ ที่ อาจจะหลงลืมกันไปบ้างแล้วแหละนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็มีหลงลืมบ้างเช่นกันเนาะ แล้วที่สำคัญนะครับ ช่วงกิจกรรม ซี บี ที นี้นะครับ ก็มีในส่วนของกิจกรรมกิลด์เนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่า เข้าร่วมกิลด์กันนะครับ หากิลด์อยู่นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะได้รับของนะครับ ของก็ถือว่า ค่อนข้างดีนะครับสำหรับช่วงต้นเกมนะ อ่า มีดีกว่าไม่มีนะครับ ถ้าสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ยังไม่มีกิลด์อยู่นะครับ ก็สามารถมาอยู่ อ่า ด้วยกันได้นะครับสำหรับคิวปิดก็เปิดรับสาขาสองนะครับ สาขาสองก็ยังไม่เต็มนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะรับของอยากได้ของนะ ก็มาช่วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ ถ้าใครต้องการที่จะสมัครนะครับ เพื่อที่จะเข้ากิลด์ด้วยนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ หรือว่าใครแอดไปแล้วไม่ อ่า รับอะไรยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะ อันนี้ก็อยากให้ทุกคนได้รับกันจริงๆนะครับ อยากให้มีเพื่อนเล่นกันเยอะๆนะครับ มันจะได้สนุกเนาะ หากท่านผู้ชมท่านไหนนะ สงสัยจุดไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับทุกคน